ชื่นใจ
ใจ ชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจชื่นใจ มาสวนที่ไรนะชื่นใจทุก
มาสวนที่ไรละชื่นใจทุกที
เอาชื่นใจ
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจ ชื่นใจมาสวนที่ไรก็ชื่นใจทุก
มาสวนที่ไรละชื่นใจทุกที
เอาชื่นใจชื่นใจชื่น
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ มาสวนที่ไรละชื่นใจทุกที
มาสวนที่ไรก็ชื่นใจทุก สวัสดีครับพบกันวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันจันทร์ที่หนึ่งวันนี้ผมก็เข้ามาที่สวน ชื่นใจ ตรงบางขนุนนนทบุรีของเรานี่เองนะครับวันนี้ก็ มาดู มะยงชิดนะครับ <coughs> ก็คือเดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้ ปุ๋ยที่จะใส่ในวันนี้ หลังจากที่ลงฮอร์โมนนะครับ ไข่ไปแล้ว วันนี้ก็ <coughs> จะใส่ สรรพสิ่งเม็ดนะครับสรรพสิ่งเม็ดจะเป็นสรรพสิ่งเม็ดเล็กนะครับ นี่ คือสภาพต้นเขาวันนี้ก็ มีดอกนะครับ ผมมาตอนเช้านี้ก็ เห็น นะครับมีหมอกลง ประปรายนะครับอากาศก็ไม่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 ร้อนมากนะครับ แต่ก็ไม่ไม่เย็นไม่หนาวมากนะครับ นี่ผมก็มาดูอีกวันหนึ่ง วันนี้ อ่าก็จะมาทดลองนี่มาทดลอง มาทดลองใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยเม็ดดู อ่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่ อ่าเริ่มมีลูกแล้ว เป็นสรรพสิ่ง สรรพสิ่งเม็ดนะสรรพสิ่งเม็ด เดี๋ยวมาใส่อีกต้นหนึ่งนะครับหลังจากเสร็จต้นที่หนึ่งแล้ว มาทดลองอีกต้นหนึ่งเป็นต้นที่สอง เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านสอนเอาไว้ว่า มีเหตุและมีผลนะครับ เหตุก็คือต้องมาใส่ปุ๋ย นะครับดูแลเขาอย่างดี ดูซิว่า เขาจะออกผลไหมแต่ตอนนี้ออกแล้วแต่ว่า อยากจะให้เขาออกเยอะๆนะครับนี่ออกเยอะๆติดผลเยอะๆติดผลเยอะๆอ่าก็มาลองปฏิบัติดู นะครับ ดอกเยอะดอกเยอะตอนนี้นี่ข้างในก็ซุกดอกก็ซุกอยู่เยอะมาก นะครับอืม ดอกนี่ดกมาก ไม่ใช่ธรรมดาครับดอกเยอะมาก อืม ดูลูกซิมีลูกไหม มีลูกหรือเปล่า ยังไม่ติดลูกนะครับต้นนี้ ยังไม่ติดลูก เราจะดูแลตัวเองอย่างดีนะ ออกลูกเยอะๆนะ เอาให้เป็นแม่ลูกดกให้ได้นะปีนี้นะ มีน้องโจนะครับที่กาฬสินธุ์นะครับน้องเขาก็มีประมาณยี่สิบเอ็ดต้นตอนนี้ได้ผลแล้วน้องก็แนะนำมาว่านะให้หมั่นสังเกตนะถ้าเกิดมีปุ่มแดงๆนะครับปุ่มแดงๆนี้แสดงว่าเขาจะออกลูกนะครับ อ่าก็เลยมาสังเกตดูนี่ปุ่มแดงๆแบบนี้ ปุ่มแดงแบบนี้เนี่ยเป็นผลแน่นอนนะครับอย่างเงี้ยได้ผลแน่นอน อ่าจากดอกก็กลายเป็นผลนะครับนี่เห็น ที่แน่ชัดคือสามลูกแล้วนี่ครับ แน่นอนนี่สามลูกนี้ อ่า <coughs> เราจะเฝ้า ดูนางตลอด นะครับ ทุกๆวันนะครับเฝ้าดูนางตลอดประคบประหงมนางทุกๆวัน นะครับวันนี้ก็จะมารดน้ำ ตอนนี้เราจะทำการฝังก้อนนะครับ ก้อนนี้เรียกว่าก้อนสรรพสิ่งนะครับนี่เป็นมะละกอ ไม่รู้พันธุ์อะไรแต่ว่าเริ่มออกลูกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการฝังก้อนก้อนสรรพสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เรียกว่าก้อนสรรพสิ่งนะครับก้อนสรรพสิ่งนะฮะก้อนนี้จะอยู่ได้ ประมาณหกเดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการฝังลงไปที่ต้นมะละกอ แล้ว อ่าก็จะเป็นอาหารเขาอยู่ได้ประมาณหกเดือนนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวสักสองอาทิตย์นะครับเราจะมาดูผลว่ามะละกอจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมีการ เรามาฝังก้อน นี่ แล้วก็จากนั้นเราก็กบลงไปกบดินลงไป ครับเรียบร้อยที่ต้นอ้อยนะครับ ฝังที่ต้นอ้อย อ้อยนี้ก็เป็นอ้อย หนึ่งก้อนอ่า ช้าๆนะครับฝังลงไปปั๊บ ก็ดินกบอึ๊บนะฮะดินกบเรียบร้อย นะครับ ดินกบดินกบ เดี๋ยวมาวัดผลกันนะครับสักหนึ่งเดือนนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะ ก็มาที่กออ้อยอีกหนึ่งกอนะครับจะทำการฝังก้อนสรรพสิ่งนะฮะกอนี้ก็จะฝังสัก อ่าหนึ่งอ่า สอง สักสามก้อนนะครับสามก้อน โชะอ่า โอเคสามก้อนไปอีกที่สองต้นนะครับ ต้นนี้ก็ ฝังอ่ะก้อนเดียวอ่า อันนี้ก็สองก้อนจึง อ่าจึง เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาวัดผลกันอีกประมาณหนึ่งเดือนดูซิ ว่าอ้อยต้นนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ตอนนี้ ตอนนี้เขาแตกกอก็อยู่ที่ อยู่ที่ <coughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบอ่าสิบ สิบต้นสิบต้นนับข้อฮะ นับข้อนะครับหนึ่ง อ่าสอง สาม สี่ ห้าอ่านับไปห้าข้อแล้วอีกหนึ่งเดือนเนี้ยนะฮะข้อเขาจะ ได้กี่ข้ออ่าตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้ห้าข้อนะครับ วันนี้ ให้น้ำน้องมะยงชิดอย่างเต็มอิ่มนี่กินทั้งจอกทั้งแหนและน้ำ สรรพสิ่งและน้ำเปล่าโอ้โห กินอย่างอิ่มเลยวันนี้ เช้าวันนี้ นี่น้องปลาก็มา บุ๋งบองบุ๋งบองแล้ว นี่ฉ่ำเลยนะครับทุกโคลนฉ่ำ น้องมะยงชิดได้กินเต็มที่นี่น้ำหมักเศษอาหาร ได้โปรตีนสูงเลยวันนี้นี่ก็ มะละกอน้องมะละกอได้กินทั้ง ก้อนสรรพสิ่งสรรพสิ่งน้ำ แล้วก็น้ำเปล่าอ่า นี่ก็น้องมะกรูด น้องอ้อยนะครับน้องอ้อยก็ได้ทานสรรพสิ่งก้อนหนึ่งก้อน อ่านี่ฉ่ำทุกต้น ฉ่ำทุกต้น ฉ่ำทุกต้นนะครับ ให้เขาทานน้ำให้เยอะๆเลยนี่ กลางวันจะได้สู้แดดได้นะ นี่เหลืออีกหนึ่งล็อกนะครับล็อกสุดท้ายเพิ่งไปรื้อเมื่อวานนี้ก็ เดี๋ยว จะเอาน้ำสรรพสิ่งให้น้องเขาได้ทานกันนะครับ นี่มาโอ้โห นี่ฉ่ำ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  ฉ่ำเลยครับฉ่ำฉ่ำ นี่ก็เป็นต้นสุดท้าย เหลืออีกหนึ่งล็อกล็อกนู้นนะครับ ชื่นใจ
ชื่นใจชื่นใจมาสวนที่ไรละชื่นใจทุกที
เอา
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจมาสวนที่ไรละชื่นใจทุกที ชื่นใจชื่นใจชื่นใจมาสวนที่ไรละชื่นใจทุกที